มีกรณีของ SHR นะฮะที่เมื่อวานเราก็ได้นำเสนอกันไป
ครับ
เอ่อเรื่องของไวรัสที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในทวีปแอฟริกาขณะนี้เนี่ยแต่ดูแล้วเนี่ยในท้องเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
อือฮึ
SHR นั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่ามันมีรายละเอียดเพิ่มเติม
อือฮึ
ที่อาจจะแตกต่างจากข้อมูลที่ได้มีการนำเสนอกันไปเมื่อวานนี้อยู่เล็กน้อย
ครับ
เออในแง่ของประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น
อือฮึ
คือแฟกต์เนี่ยปิดโรงแรมจริง
อา ใช่
แล้วก็จะปิดไปอีกประมาณสักสามเดือน
ครับ
ที่มอริเชียสนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็ในแง่ของสัดส่วนจากฐานกำไรทั้งหมดเนี่ยที่จะได้รับผลกระทบก็ขณะนี้ยังคงต้องยึดตามตัวเลขที่นักวิเคราะห์
ครับ อือฮึ
นานได้ทำการประเมินออกมาแต่นี้ในแง่ของแฟกต์เนี่ย
ครับ ครับ
มันอาจจะมีความแตกต่างอยู่
อือฮึ นะฮะ ก็แตกต่างอันดับแรกก็คือเรื่องของตัวของเชื้อโรคที่เราพูดคุยเมื่อวานคือมาบวกใช่ไหมฮะ
อืม
แต่เมื่อวานนี้ฮะทางคุณชัยรัตน์ศิวพรพันธ์นะครับรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของ SHR ก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นว่า อันดับแรกคือเรื่องของการตรวจตรวจเชื้อเนี่ยเป็นเชื้อที่เรียกว่า
ลีจิโอเนล่า
ลี อ่านะฮะที่ปนเปื้อนกับน้ำ
อืม
นะฮะก็เป็นที่มาของการประกาศหยุดกิจการของโรงแรมนะครับคือปิดโรงแรมเพื่อให้มีการตรวจสอบและก็ซ่อมบำรุงระบบบริหารจัดการน้ำในโรงแรมนั่นเองนะครับ
อืม
นะ
อ่าอันนี้คือประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ
แต่แฟกต์เนี่ยปิดโรงแรมจริงก็คือจะปิดปิดมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะเอ่อทั้งนี้ในส่วนของโรงแรม
ครับ
Outrigger Mauritius Beach Resort ของ SHR นั้นนะฮะ
ครับ
มีกำไรจากการดำเนินงานในอัตราส่วนประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของกำไรจากการดำเนินงานทั้งหมดของ SHR
ครับ
อย่างไรก็ดีการปิดปรับปรุงโรงแรมในครั้งนี้เนี่ยนะไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่
อือฮึ
เนื่องจากขณะนี้ถือเป็นช่วง low season ของประเทศมอริเชียสอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็คาดว่าจะกลับมาเปิดให้บริการโรงแรมเนี่ยได้อีกครั้งในช่วง high season
อืม
หรือว่าตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไป
อืม
อ่ะอันนี้ก็เป็นความเห็นของทางรักษาการ ซี เอฟ โอ
ครับ
นะของ SHR ที่มีต่อประเด็นดังกล่าว
ครับ
อันนี้ก็ต่อเนื่องจากที่เราได้นำเสนอกันไว้เมื่อวานนี้
อืม